ว เดี๋ยวจะมีทัวร์ใต้อีกรอบหนึ่ง7 วัน
นี
เดิน่ติดแล้วก็ทัวร์อีสาน7 วัน
ได้
โรบินสันอย่างเดียวเลย
จริงเหรอ
ใช่เขาเชิญไปให้ไปลงไปทัวร์แบบคน
โลตัสเข้าไปมาแล้ว
โลตัสไปมาแล้วเซ็นทรัลก็ไปมาแล้ว เทอร์มินอลก็ไปมาแล้ว
แล้วมีป้ายใหญ่นะใหญ่จักเลยนะอาจารย์
ใหญ่ๆใช่สภาก็ไปมาแล้วเดี๋ยวจะไปอีกรอบหนึ่งในรัฐสภา
โอ้ ไปทำอะไร
ไปบรรยายไง
มันอยากให้ใคร
ก็บรรยายให้ข้าราชการในรัฐสภา
ขอหนักๆได้ไหม
หนักหนักตลอดรอบที่แล้วก็หนักไปแล้ว
ขอหนักๆเลยในสภาเนี่ยขอหนักๆทำงานอะไรกันกินภาษีเอาหนักๆนะอาจารย์
ได้
ยิ่งประกันสังคมเนี่ยขอหนักๆไอ้สัตว์
ประกันสังคมยังไม่ไปเขายังไม่เชิญไป
โอ้ย โอ้ยอาจารย์สั่งไปประชาสังนี่ว่าประชาอะไรนะ ประกันสังคมนะคงสนุกอ่ะ อาจารย์อย่าลืมนะวันนี้อยากให้อาจารย์มาสบายๆอยากให้มาแบบว่ามา
กูมาที่นี่กูไม่เคยสบายอ่ะ
สบายนี่อาจารย์เอาข้าวหมกไก่มาด้วยนี่เดี๋ยว
เอาข้าวหมกไก่มา
มีข้าวหมกนี่เดี๋ยววันนี้นะกินในรายการโชว์เลยนะ อาจารย์ห้ามด่าผมนะแล้วลูกศิษย์อาจารย์นะที่ดูตอนนี้เรารู้แล้วใช่ไหมว่าผมนิสัยยังไงอย่าด่าผมนะติดตามผมก็พอแต่อย่าด่าผมนะ
แดกต่อหน้าต่อตากู
ผมไม่สู้คนนี่
กินไม่ได้เกรงใจ แล้วกูก็กินตอนเย็นไม่ได้ซะด้วยประเด็น
เอ้าทำไมอ่ะนี่โอเคพอแล้ว
<laughs> ลอยหน้าลอยตาด้วยนะ
นี่ แคปเลยแคปมานี่ข้าวหมกไก่ของอาจารย์
นี่คนแรกในชีวิตกูเลยที่ทำให้นะ
นี่ ฮะ
ไม่มีใครกล้าทำแบบนี้นะมานั่งแดกข้าวต่อหน้ากูตอนเย็นเนี่ย
เอาตรงนะวันนี้ผมอยากให้อาจารย์เบียร์ใส่แว่นดำอย่างนี้ด้วย
<laughs>
ปกติแล้วจะนี่อาจารย์เดี๋ยวขออนุญาตชิมนะ
ลองชิมลองชิมลองชิม
ของดีของแถวบ้านอาจารย์ใช่ไหม
เอาอย่าเพิ่งล่าสิลองกินข้าวเปล่าๆก่อนว่ามันอร่อยไหม
เอาต้อง อ๋อเหรอ
กินข้าวเปล่าก่อนว่าแค่ข้าวอย่างเดียวเป็นยังไง
ข้าวอย่างเดียว
ข้าวอย่างเดียวลองกินสิ
อร่อย อร่อยเลย
แค่ข้าวไม่ต้องใส่น้ำจิ้มก็อร่อยแล้ว
อร่อยเลยอันนี้ใส่ผงชูรสเยอะไหม
ไม่ใส่ข้าวบ้านใครก็ใส่ผงชูรสล่ะ
เนี่ยกูโดนอีกแล้วเหี้ยใช่ไหมด่าอร่อย
ลองกินกับน้ำจิ้มด้วย
อร่อยอร่อยไม่อาจารย์ผมถามเลยข้าวนี้อาจารย์ทำเองเลยใช่ไหม
ไม่ใช่ไปซื้อเข้ามามันเป็นข้าวหมกในเขตหนองจอกอร่อยที่สุดแล้วหาอร่อยยากเพราะว่า
อ๋อ อร่อยจริง
มันเป็นมุสลิมเขาทำมันเขาเรื่องข้าวหมกเนี่ยต้องยกให้พวกนี้เขา
ครับ เขาเก่งนะพวกใต้เขาเก่งเหมือนกันนะ
เก่ง ใช่พวกกลุ่มมุสลิมเนี่ยเขาจะทำอะไรพวกนี้เก่งข้าวหมกข้าวมันเนี่ยอร่อย
อร่อยอร่อยมาก อาจารย์เคยไปเป็น
แล้วกูก็กลืนน้ำลายตามเลยนะ
อาจารย์
<laughs> แหมน้ำพริกล่ะ
น้ำพริกมีหลายแบบปลาย่าง
ปลาย่างอร่อยลองกินปลาย่างก็ได้
เอาตรง
กินเผ็ดได้หรือเปล่า
ได้
กินเลย
คนมันแซ่บ
กินกูจะลองดูมันจะสู้ไหวไหมเอา
อุ้ย
นี่แพ็กเกจจิ้งอย่างดี
คนมันแซ่บอาจารย์ ดีมากเปิดดังเป๊ะ ใส่ผงชูรสเยอะไหม
ใส่แต่ไม่เยอะใส่น้อย
ก็มันก็ต้องใส่บ้างนะความอร่อยนะ
ต้องใส่ใช่มันก็ต้องใส่เป็นเรื่องปกติ มีอย.นะมีอย.
เดี๋ยว อุ้ยอันนี้น้ำพริกตาแดงกลิ่นดีสัตว์อุ้ย
ชอบ
ตัวโดนจานโน มันลั่น
<laughs>
อุ้ยอันนี้ดีดีกินกับนี้อร่อยนี่
ตาแดงจะอมเปรี้ยวหน่อยๆ
ขอกินกับข้าวนะ
ลองกินเออลองกิน
อร่อยมาก อร่อยจริงๆเข้าแล้วลิ้นผมลิ้นแบบยิ่งกว่าอาจารย์ยิ่งศักดิ์อีกนะ
ยังไม่เข้าลิ้นมึงบอกอร่อยนะ อ๋อทำไมไม่เชิญอาจารย์ยิ่งศักดิ์มาบ้างวะทำไมไม่เชิญอาจารย์ยิ่งศักดิ์มาบ้าง
อร่อยอาจารย์ อะไรนะ โอ้ยให้ไปทำไข่เจียวที่บ้านก่อนไม่งั้นให้ไปขายเค้กที่บ้านก่อน
<laughs> เขาเคยไปทำที่บ้านไหมอาหารเคยไปทำให้อ๋อไม่เคยเหรอ
ไม่เคย แต่นี้นางอร่อยถ้ากินกับข้าวเหนียวนะอาจารย์เนาะ
เอออร่อย ใช่ใช่
เด็ดไปกินกับนี้ก็เด็ดทุกคน
อ่ะลองกินอันนี้อะไรนะอันนี้ตาแดง
ตาแดงตาแดงเด็ดเด็ดทุกคน
อ่ะยังไม่ได้กินปลากระปลาย่างกินยัง
นี่ insert มา insert มานี่ อร่อยตาแดงอร่อย ปลาย่างนี่ปลาอะไรปลาแซลมอนปลาทับปลา
ปลาช่อนทะเล
อะไรมีปลาทูไหม
ไม่มีมีแต่ปลาช่อน
มีปลาสลิดไหม
ไม่มีกูบอกว่าปลาช่อนมึงก็จะเอาปลานู้นปลานี้มีปลานี้จะแดกปลานั้นมึงก็เรื่องเยอะนะ
มีปลาเก๋ามีปลาเก๋าไหม
ปัญหาเยอะ ไม่มีกูว่าไม่ต้องแดกแล้วกูจะปลากระโถนใส่กระบาลมึงก่อนอันดับแรก
เนี่ยอาจารย์เนี่ยก็คิดถึงอ่ะก็ขอชิมอาจารย์ ไปเอาเรื่องปลาย่างก่อน
<laughs>
ไม่ผมเคยมีข่าวอาจารย์ยิ่งศักดิ์
ข่าวอะไรดีหรือไม่ดี
เขาบอกว่าอาจารย์ยิ่งศักดิ์เนี่ยอุ้ยมันนานแล้วประมาณ10 กว่าปี20 กว่าปีเขาบอกว่าอาจารย์ยิ่งศักดิ์เคยซื้อรถให้ผม
อ๋อ
ผมก็ถามว่าโอ้โห ถ้ากูจะเอากูไม่เอาแค่รถหรอกกูเอาบ้านด้วย
แต่ไม่ได้ซื้อใช่ไหม
ไม่เชื่อแต่ไม่ได้ซื้ออยากได้เหมือนกันแม่งแต่ไม่ซื้อให้บอกเลยอ่ะตรงตบ
<laughs>
อันนี้อร่อยปลาย่างปลาย่างนี้
เดี๋ยวกูจะฟ้องอาจารย์ยิ่งศักดิ์ก่อนว่าอยากได้แต่ไม่ซื้อให้
ได้กิน เดี๋ยวก่อนสิ เนี่ยฟังก่อนดิ อันนี้คือได้กลิ่นปลาย่างเว้ยมีความเผ็ดเล็กๆมีความเผ็ดเล็กๆอร่อยมากถ้าจิ้มกับข้าวเหนียว
<laughs> อืม
ถ้าจิ้มกับพวกผักนะฮะอร่อยจริงๆแน่นอนว่าอร่อยมากอาจารย์ยิ่งกินกับอุ๊ยอันนี้อร่อยอ่ะ
แมงดาแมงดากินแมงดาป่ะ
กินหมดอาจารย์ให้กินหมดเนี่ย
นี่แมงดา นี่แกะแมงดาด้วยแมงดาสีเขียว
งั้นเดี๋ยว
ดมก่อนดมก่อน
ดูการเปิด
นี่
ชื่นอกชื่นใจ
สภาพความชื่นมึงไม่น่าจะชื่นกับน้ำพริกนะกูน่าจะชื่นอย่างอื่นมากกว่านะ
หวานหวาน หวานหวานเลยหวานหวานมัน
อืม
ดีคนที่ชอบแมงดาดีเหมาะสำหรับกู้นั่นแหละ เป็นแมงดาเนี่ยแหละ อาจารย์ขำ อาจารย์ขำเนี่ยเห็นไหม
<laughs> มึงเล่นเองก็ได้เว้ย
ไม่ต้องห่วงอาจารย์ผมมาที่นี่นะฮะผมอยากให้อาจารย์คลายเครียดลูกศิษย์ลูกหาที่อยู่ตอนนี้อย่าถือสาคนบ้าอย่าว่าคนเมาเหมือนผมนะทุกคน แค่สนับสนุนกันก็พอ อาจารย์อร่อยมากอร่อยหมดเลย อาจารย์ผมถามหน่อยไอ้น้ำพริกเนี่ย อุ้ยแต่ว่าน้ำพริกแมงดาตอนแรกท่านผู้ชมกินไปเนี่ยยังไม่รู้สึกเผ็ดเว้ยแต่สักพัก
เริ่มเผ็ดใช่ไหม
มีเผ็ดปลายมีเผ็ดปลายมีติดปลายปลายเผ็ดดินี่ก็
มีเผ็ดปลายใช่ใช่
คนชิมเก่ง
อ่า มันมีแบบไก่ทอดอีกนะไก่ทอดก็อร่อยแต่ว่าวันเนี้ยเขาไม่เหมือนเขาไม่ขายไก่ทอดเดี๋ยววันหน้าเอาไก่ทอดมาให้
อ่ะ มี
ข้าวหมกไก่ทอด
ติดค้างกันนะ
เออเดี๋ยวเอามาให้
เธออย่าลืมฉัน
ได้รอบอันนี้มันเป็นไก่ต้ม
เดี๋ยวครั้งหน้าไก่ทอด
เออไก่ทอดอร่อยอีกอร่อยอีกแบบนึงอีก
ได้
ได้ครั้งหน้า
อร่อยมากผมถามอาจารย์ น้ำพริกอาจารย์เนี่ยอยู่ได้กี่เดือนกี่ปีกี่ชาติกี่ศตวรรษ
ก็เก็บได้3 เดือนถ้าในตู้เย็นก็ได้นานขึ้นอีก
3 เดือน
จะมีวันผลิตวันหมดวันควรกินก่อนนี่บอกหมดวันที่ผลิตวันที่15เดือน2กินก่อนละเดือน4อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ เออ
2 เดือน3 เดือนโดยประมาณ3 เดือนเนี่ยแหละพูดง่ายๆ3 เดือนเก็บไว้แต่ไม่ต้องแช่เย็นแต่ถ้าเปิดแล้วต้องแช่เย็นนะถ้าแช่เย็นก็อยู่ได้อีก
ครับอย่างเงี้ยต้องแช่เย็น
ต้องแช่เย็นแต่เปิดแล้วเนี่ยต้องแช่เย็นละ
ต้องแช่เย็นเลย
ก็ผ่าพลาสติกปิดไว้ได้นี่ปิดไว้
ปิด โอ้ยอันนี้แพ็กเกจจิ้งดีเลยเนี่ย
อย่างสติกเกอร์เงี้ยก็เอาไปติดโทรศัพท์ได้หลายคนก็ลอกไปติดโทรศัพท์
จริงเหรอ
มันลอกไปติดโทรศัพท์ทุกวันนี้ขายสติกเกอร์ไม่ออกแล้วเพราะว่ามันอยู่กับน้ำพริกเนี่ย ก็เลยขายไม่ได้แล้วมันก็เลยเอาอย่างเงี้ยไปลอกติดไอ้นี่กัน
อ๋อ แล้วประเด็นคือแพ็กเกจจิ้งเนี่ยคือดีนะแน่นนะขนาดปิดนี่กูยังปิดไม่ลงเลย
ใช่บรรจุภัณฑ์ดี
นั่น
<laughs>
<laughs> กูยังปิดไม่ลงเลยเนี่ยนั่นยิงเนี่ย
มันต้องมีเทคนิคในการปิด
นี่ได้ แล้วนี่
นี่ไงปิดได้แล้วเนี่ย
นี่เดี๋ยวนี้กลับไปแบบไปแช่เลยนี่
เออ
ชอบตาแดงเป็นคนเหนือ
มันอมเปรี้ยวหน่อยๆ
ใช่เป็นคนเหนือแล้วชอบตาแดงมากนี่ขึ้นด้วยแน่นะแมงดาจ้ะปลาย่างจ้ะตาแดงจ้ะ
เอ อ
มา
น้ำพริกกูจะช่วยกันอุดหนุนด้วยจ้าน้ำพริกกู
จ้ะน้ำพริกกูจ้ะ
น้ำพริกตาคนตื่นทำ
ใช่กินแล้วตื่นจ้ะ
ตื่นเลย
ใช่กินแล้วตื่นเลยพรุ่งนี้เช้าเข้าห้องน้ำเลย
<laughs>
ดีอาจารย์อร่อยมาก
ถ้าปลาแดกปลาแดกต้องกินกับข้าวเหนียวกับปลาทู
ใช่เป็นเขาเดี๋ยวมาดู
เออใช่
โอ้อาจารย์นี่หลายๆคนที่ส่งมาชอบใจ
เคยกินแล้วเหรอ
หนูคนเหนือเหมือนกันเขาจะชอบเลี้ยงหนูคือข้าวเหนียวกับ
อ๋อ ใช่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 
ปูหรือปลาทอดเนี่ยจะอร่อยมาก
ใช่
นี่มีคนถามอาจารย์
รอกินอยู่
ต้นงิ้วมีจริงไหมวะ
มี
มีเหรอ
มีก็มีสลับมันไงจริงสลับมัน ก็จริงสำหรับคนที่ชอบสันดานเจ้าชู้ไงก็จริงแต่สำหรับคนที่ไม่เจ้าชู้ก็ไม่มีจริงนะ
โอ้ยโชคดีคนละครอบครัว
อืม
คนละก็ หิวหิวหิวมีคนหิวเฮ้ยลูกศิษย์อาจารย์มีคนหิว มีคนหิว
มากินต่อหน้าต่อตากูเลยนะ
น่าอร่อย ตามเก็บแล้วลูก อาจารย์แต่อาจารย์สบายดีนะ มีไข้มีตรงมีเจ็บคงเจ็บไข้ไหม
ไม่มีไม่มี
happy ดีทุกอย่าง
happy ดีทุกอย่างก็ยังออกบรรยายธรรมทุกวันเหมือนเดิมไม่มีหยุดทุกวัน มีคนเอากูไปดราม่านะเอาไปแบบประจานแบบว่าโดน cancel งานเต็มไปหมด cancel หอกอะไรกูอยากจะให้ cancel จะตายห่าแต่ไม่ยอม cancel เนี่ย
ทุกวันนี้มีวันละกี่งานจัง
2 งาน3 งาน4 งานแล้วแต่วันเลย
4 งานเลยเหรอ
4 งานเคยลาก4 งานมาแล้วอ่ะ 4-5 งานก็เคยลากมาแล้ว
โอ้ นี่ยิ่งกว่าลำไยไหทองคำอีกนะ
เออออกงานเนี่ย
ยิ่งกว่าเปิ้ลปทุมราช
ใช่ก็วันนั้นไป
โอ้ยิ่งกว่าก้องห้วยไร่
รายการเปิ้ลปทุมราชมาที่
ไปแล้วสนุกนะ
YouTube เหมือนกันสนุกมันตั้งคำถามดีอยู่นะ
สนุกนะ นางน่ารัก
เออน่ารักน่ารัก
อันนั้นคำถามดีอันนี้คำถามอะไรไม่รู้เลอะเทอะเปื้อนไปหมดอยากจะถามอะไรก็ถามนะอาจารย์ผมถามหน่อยแล้วอาจารย์
เออ
ผ่านดราม่ามาได้ไงที่บอกว่าอาจารย์โดน cancel งานอาจารย์ได้ฟาดกลับไหม
ก็ฟาดกลับก็เอาตารางงานให้ดูเดี๋ยวมึงดูเนี่ยแหกตาดู3 เดือนติดคิวงานอาจารย์เต็มถึงเดือนเมษา
ไม่สัโอ้ ขนาดนั้นเลยแ
ใช่แล้ว2 เดือนอีก2 เดือนพฤษภากับมิถุนาก็จะเต็มแล้วเหมือนกัน
ล้วสงกรานต์เที่ยวไหนเนี่ย
สงกรานต์ไม่เที่ยวเนาะ
อาจารย์เที่ยวบ้างไหมอยากเที่ยวไหม
ไม่เที่ยวจะเที่ยวอะไรล่ะ
ก็ไม่รู้ว่าเผื่ออยากสาดดงสาดน้ำผมว่าเอาอาจารย์ขึ้นกระบะเปียกแน่นอน
ไม่มี อยู่บ้าน ก็ลูกศิษย์มาได้สงกรานต์ใครจะมาก็มาได้
ที่บ้านนะ
ใช่อยู่ที่บ้านใครจะมารดน้ำดำหัวมาสาดน้ำหัวร้านกูก็ได้แล้วแต่
สัญญานะ พูดแล้วนะใครก็ได้สาดน้ำ ใส่หัวก็ได้มีได้
<laughs> ได้เลยแต่มึงก็เคารพกูนิดนึงก็แล้วกัน อย่าถึงขนาดแบบโอ้โหเล่นหัวกูก็เกินไป
อาจารย์ เวลาเอาตรงๆนะ เดี๋ยววันสงกรานต์เนี่ยผมจะใช้กระโถนนี้ แล้วผมจะลาด ทั่วตัวอาจารย์แล้วก็ลาดแล้วอาจารย์อะไรที่ผมพูดจาวาจาไม่ดีเดี๋ยวพูดอะไรไปขออาจารย์อโหสิกรรมให้ผมด้วยนะ
โอ้ถ้ามึงทำขนาดนี้ไม่ต้องโหสิกรรมกูหรอกโอ้ยเกินไป
ทำไมอ่ะ
ถ้าทำกูขนาดนี้
อ้าวก็เนี่ยก็จะเอา
มาขอโหสิกรรมไม่เป็นไรเดี๋ยวกูนอนให้มึงรดน้ำอ่ะ
เดี๋ยว
เต็มที่เลยอ่ะ
ยังไม่ได้เดี๋ยวก่อนใจเย็นแต่ผมสัญญานะให้อาจารย์บอกผมจะไปนะแต่ผมขอลำหน้านาคได้ไหม
เออดี มันไม่มี
ผมอยากเป็นเทวดาผมจะใส่แว่นเนี่ยแล้วลำหน้านาคเงี้ยแล้วใส่ผมอาจารย์แบบ
มันจะเทวดาหอกอะไร โอ้
เอาแห่ผมอยากแห่
มันไม่มีแห่มึงก็เพ้อเจ้อไปเรื่อยวัดป่าที่ไหนเขามาแห่กันล่ะ
ไม่มาบวชวัดนี้ก่อนก็ได้แล้วก็เดี๋ยวค่อยไปวัดป่าได้ไหม
ไม่ได้มันต้องบวชที่นู่นก็ต้องไปอยู่เป็นผ้าขาวก่อนเดือนนึง
อยากจะเป็นเทวดาไงอยากจะแบบอาจารย์แบบเข้า
เทวดา เทวดาเขาเป็นที่สันดาไม่ได้เป็นที่การลำมึงไปเอามาจากไหนว่าลำหน้านาคแล้วจะได้เป็นเทวดาเพ้อเจ้อ
นั่นกูเดา
ต้องรักษาศีลห้าเข้าไปสิ
ทุกวันนี้นะเวลาใครบวชชวนชอบไป แบบไปเต้นสนุกสนานนะเผื่อจะได้เทวดา
โอ้ยถ้ามึงทำสนุกสนานแค่นั้นก็เป็นเทวดาได้คนจะทำดีไปเพื่ออะไรมึงก็ทำชั่วไปสิถึงเวลาก็ลำหน้านาคจบมึงได้เป็นเทวดาแล้ว
น่ะ น่ะ
มันง่ายขนาดนั้นเลยกูถามแค่เนี้ย
ใช่
โอ้ยกูไม่แปลกใจเราทำไมมึงจะไปนรกอะนะ ต้นงิ้วเนี่ยจะมีจริงสำหรับมึงแล้วตอนเนี้ยกูว่า
อย่างชอบเลยอันนี้มาเพราะคิดถึงอาจารย์แน่นอนว่ามันมีข่าวอาจารย์ข่าวว่า ท่านพี่กับน้องหญิงเนี่ย เล่นอาจารย์อาจารย์เปิดคลิปมาเปิดคลิปมานี่อาจารย์ระวังนะระวังนี่เขาเป็นลาฟันเซลนะเขาเป็นลาฟันเซลนะอาจารย์เขาแบบยิงธนู อย่างนี้นะอาจารย์นี่ แล้วมีตัดงี้นะ นี่
เนี่ยมึงสรรหาเอาทัวร์มาลงกูอีกแล้วเนี่ย
อาจารย์นี่ขอบคุณช่องอมรินทร์นะนี่เป็นไงอาจารย์ เป็นไงนี่นับนิ้วเนี่ยนี่ลาพันเซล ลาพันเซล
ไหนลาพันเซล
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
อันนี้มันเหมือนทออ่ะ
ทอ
เหมือนทอแรกนรกเหรอ
กูว่าไม่ใช่ลาพันเซลกูว่าลาตายมากกว่ามั้งเนี่ย
นี่ดูแต่ละคนดูนี่โอ้นี่แน่นี่แน่นี่แน่
อันนี้เหมือนทอ
ขวานข้าอยู่ไหนเนี่ย ทอสายฟ้ามาแล้วนี่มาแล้วนั่งเนี่ยนี่
โอ้ยกูว่าทอผ้ามาเนี่ยมาเต็มมากขนาดนี้เนี่ย
ดูแต่ละคนนี่ ดู นี่นางรำมาแล้วนี่คุณซาร่าใช่ไหม
อืม
คุณซาร่านี่อันนี้คงเป็นแฟนเขานี่มาแล้วท่านพี่ธนู Feel the Sun นี่โอวีสัตว์ Feel the Sun อาจารย์ดูนี่ยิงเป็ดนี่พับพับนี่เป็นไงล่ะ Feel the Sun แน่โอเคขอบคุณมากครับอาจารย์เขามีพูดถึงอาจารย์ด้วยนะอาจารย์
อืม
อันนี้เขาเรียกว่าบ้าไหม
ไม่เขาเล่นละคร
เอาตรงนี้เขาเรียกว่าบ้าไหมเอาตรงผมถามอาจารย์ไม่ต้องพูดก็ได้อ่ะอาจารย์เขาเรียกว่า genius ไหม เหลืออีกระดับหนึ่ง
จีนเนี่ยของมึงนี่คือความหมายคือหลุดโลกอย่างนี้เหรอหลุดไปแล้วอย่างนี้ใช่ไหม
ฮะ คือหลุดโลกเนี่ยหลุดไปแล้วไง
ก็น่าจะหลุดอยู่นะหลุดไปไหนก็ไม่รู้อย่างเงี้ยนะ
หลุด อาจารย์คิดว่าหลุดเยอะไหม
ก็ไม่รู้มันก็ต้องคุยกับเขาดูก็เห็นออกมาชี้แจงอยู่ไม่ใช่เหรอ
ครับ
ว่าสุดท้ายแล้วเรื่องก็ไม่ได้ใช่เรื่องจริงอะไรใช่ไหมล่ะแต่ว่า มันก็ดูหลุดอ่ะหลุดลักษณะการสอนการอะไรมันก็หลุดไปหมดอย่างเงี้ย
ครับ
กูก็แปลกใจคนที่เข้าไปเชื่อเหมือนกันนะบางที
ยังมีคนเชื่ออีกนะอาจารย์จริงๆอาจารย์คิดว่าคนที่เชื่อเนี่ยเขาคิดว่า เป็นเพราะความเชื่อหรือเป็นเพราะโดนคำพูดคำจาที่หลงเข้าไปอาจารย์
ก็น่าจะเป็นส่วนหนึ่งก็เกิดจากคำเชื่อคำพูดคำจาด้วยความเชื่ออะไรเงี้ยความเชื่อคือบางคนมันมีความทุกข์อย่างคุณซาร่าเขามีความทุกข์เรื่องกรดไหลย้อนใช่ไหมล่ะเขาก็เลยไปพึ่งตัวนี้ไงเพราะเขาเชื่อว่าเขาจะสามารถรักษาโรคได้จากการยิงธนูขึ้นๆอย่างเงี้ย
ครับ
เขาก็เลยคิดแบบนั้นไง
กรดไหลย้อนเนี่ยแน่นอนว่าในวิทยาศาสตร์ กินข้าวแล้วนอน
อืม
อันนั้นคือกรดไหลย้อน
อืม
แต่การที่เป็นกรดไหลย้อนแล้วไปพึ่งเนี่ยผมว่ามันไม่ใช่อาจารย์จริง
ก็เขาบอกว่าเขารักษาได้เขาก็เชื่อไงเพราะว่าไปหาหมอแล้วไม่หายก็เลยไปเชื่อทางนี้ดีกว่า
น้ำย่อยเขาหลัง
ใช่
ที่จริงอ่ะอย่างเงี้ยไปรักษาเดี๋ยวนะอาจารย์ว่าไหม
ก็ใช่ดิก็ทำไมไม่ไปหาหมอคำถาม
พฤติกรรมการกินด้วยสำคัญ
และเขาพาดพิงเดี๋ยวอาจารย์ด้วยนะอาจารย์รู้ใช่ไหม
ใช่ ก็เห็นอยู่ได้ดูอยู่ตอนแรกไม่รู้เรื่องหรอกแต่แม่มาเล่าให้ฟังกับลูกศิษย์อะมาส่งมาฟ้องว่ามีพูดในรายการพูดถึงอาจารย์กับคุณแพรรี่ว่าจะเอามาจับคู่กันแล้วก็มัดเชือกอะไรให้ทำเรื่องเสื่อมเสีย
อืม
ให้เกิดเรื่องบัตรสีบัตรเถลิงอะไรเงี้ยจะได้เป็นข่าวเฉาไปทั่วประเทศ
ค่ะ
เห็นว่าไม่ชอบไม่อะไรสักอย่างเห็นเขาคุณซาร่าว่านะไม่รู้จริงไม่จริงยังไงนะ
ครับ อืม
เห็นในรายการบอกอย่างนี้
ครับแน่นอนว่าถ้าสมมติว่าฝั่งนู้นน่ะมีพวกค้อนพวกนี้ฝั่งเราก็มีกระโถนศักดิ์สิทธิ์ นี่สะกดศักดิ์สิทธิ์อันนี้บอกเลยนะตีแท้งได้นะถ้าใครเล่นเอานี้คือตีแท้งนะนี่ออกของนะนี่หวดแท้งได้เลย
เออ เออดี
อาจารย์นี่อีกเรื่องนึง เห็นข่าวไหม เดี๋ยวนี้เข้าไปไหว้ทรานฟอร์เมอร์กันนะ
อ๋อวันนั้น
น่ารักนะ
ว่าไปทีนึง
อัลติมัสพราม
แต่ว่า
อติมาธรรมเป็นยังไง
แต่ก็บอกไว้เป็นกลางๆว่าเขาทำคอนเทนต์หรือเปล่าเพราะมันดูมันคงไม่มีใครปัญญาออกไปว่าจริงหรอกมั้ง หรือมี
อาจารย์อย่าไปพูดนะ วันนั้นกูขับผ่านกูยังยกมือไหว้เลยเหี้ย
ก็แสดงว่ามึงปัญญาอ่อนไง
ไม่ก็คือ ถ้ามันถูกจริงอ่ะก็ขอให้ลองถูกดูนี่ไม่แต่มันน่ารักมันคือความน่ารักแต่ผมไม่รู้นะว่าอันนี้เป็นคอนเทนต์หรือว่าถูกจริงๆเราก็ไม่รู้เพราะว่าเขาอย่าลืมนะเขามีร้านกาแฟนี่ใช่ไหม
คอนเทนต์แหละมันไม่ ใช
ร้าน่กาแฟอยู่ตรงข้าม
ถ้าไหว้ผีว่าไหว้ผีแล้วนะ
ใช่
ถ้าสมมตินะถ้ามันได้
อันนี้ไม่ได้ไหว้ผีอันนี้ไหว้เหล็ก
มันไม่ได้ไหว้ผีเรามันก็ไหว้ไปเรื่อยน่าจะคอนเทนต์มากกว่าคงไม่ได้ตั้งใจไหว้หรอกคนก็เป็นคอนเทนต์อย่างเงี้ย
ไม่ได้อันนี้ไหว้เหล็ก อันนี้เป็นคอนเทนต์ เชื่อไหมถ้าอย่างนี้ได้เดี๋ยวกูเอาบับเบิ้ลบีไปร้านสักกูเลย กูให้มันแปลงร่างแล้วกูจะถวายน้ำมันทุกวันน้ำมันเครื่องอ่ะ
ไม่ถ้าพี่อยากคนไหว้พี่ก็เอาลองเอาพวงมาลัยมาดิแล้วดูจะมีคนไหว้ไหมอ่ะลองพวงมาลัยไปห้อย
กูว่าเดี๋ยวกูทำแล้วเดี๋ยวมีแน่นอนเดี๋ยวกูไปทำให้อาจารย์
อย่านะคนปัญญาอ่อนเยอะอยู่ด้วยนะ
เนี่ยก็ที่จริงอ่ะถ้าคุณจะทำคอนเทนต์นี้นะคุณต้องไหว้น้ำมันเว้ยเพราะทรานส์ฟอร์เมอร์เนี่ยมันตัวในตัวเอก
อันนี้เขาไหว้อะไร
เขาไหว้น้ำแดง
กาแฟอย่างนี้เหรอ
กาแฟไอ้เหี้ยกาแฟมันเป็นสนิมครับถ้าเป็นละครจริงมึงต้องไหว้น้ำมันเครื่อง
อ่ะดู
ถูกต้องไหมรอนทรงรอนสังก็ไหว้ไปสิ
หัวใจเดือดได้งง
อาจารย์เบียร์ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเนี่ยกูอยู่อาจารย์มากเนี่ยกูติดเชื้อด่าเลยเนี่ย
มึงแทนกูได้แล้ว มึงแทนกูได้แล้วตอนเนี้ย
ใช่
เดี๋ยวต้องไปบวชมึงทำหน้าที่แทนด้วยนะ
ใช่ หมายกูตีกระบาลให้ปากนี่โดนนะโดนนะ
ส่งมอบส่งมอบ
ส่งมันทายาทได้ด้วยเหรอ
ได้กูคายตะขาบให้เรียบร้อยกูคายกระโถนไงมึงก็รับช่วงต่อไปเลย
โอ้โหคายกระโถนทีนี้หนักเลยนะอาจารย์เนี่ยอาจารย์ก็พูดเกินไป อาจารย์แล้วตอนนี้ วางแผนบวชไปถึงไหนแล้วครับ
ก็ไม่ต้องวางแผนอะไรมันก็วางกำหนดไว้แล้วว่าจะเข้าวัดเดือนตุลาแต่ส่วนวันบวชเนี่ยต้องรอครูบาอาจารย์กำหนดให้
ครับ
ตามนั้นเลย
แล้วเมื่อกี้ผมบอกว่า อาจารย์คุยกับแม่ผมแม่อาจารย์ชื่ออะไรอ่ะ
ทำไมต้องรู้แม่ชื่อแม่กูชื่ออะไร
ไม่ผมอยากคุยกับคุณแม่อาจารย์บ้างอ่ะ
ไม่ต้องสารแหน่
วันหลังผมขอคุยด้วยได้ไหม
ไม่ต้องสารแหน่
<laughs> เนี่ยอยากคุยกับคุณแม่อาจารย์ก็ไม่ได้
มึงจะไปคุยกับเขาทำไม
ก็อยากรู้อยากสนิทด้วย
มันต้องสนิทอะ
งั้นวันสงกรานต์ได้เจอไหม
ก็น่าจะได้เจอถ้าเขาอยู่นะ
เหรอ
บางทีก็จะไปเยี่ยมยงเยี่ยมญาติไปทงไปเที่ยวอะไรของเขาบ้าง
แล้วแม่ดีใจไหมที่อาจารย์แบบคอยส่งสอนทำให้ลูกทรงลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยดีใจ
ก็ดีเขาก็ดีใจตามอัตภาพของเขา
เหรอแล้วเวลาอาจารย์โดนกระทรงกระแสแม่เขาให้กำลังใจอาจารย์ไหม
ไม่ค่อยได้คุยกัน
หรอ
มันไม่มีเรื่องอะไรให้คุยไงไม่รู้จะคุยอะไรเขาก็รู้ว่าเราไม่เป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เข้าใจว่าเราปฏิบัติมาถึงจุดนี้แล้วถ้าเรื่องแบบนี้ยังมานั่งปวกเปียกอยู่ก็ไม่ต้องไปนั่งสอนชาวบ้านหรอกสอนตัวเองยังไม่ได้อย่างเงี้ย ไม่มีปัญหาอะไร
แต่เขาก็มีห่วงนิดๆหน่อยๆเนาะ
ก็ไม่รู้เขาห่วงหรือเปล่านะ
ห่วงแหละ
แต่คนเป็นแม่คนนะเขาก็ต้องห่วงแหละแต่เขาก็
ห่วงแหละ
รู้ได้ว่าเราไม่ได้เป็นอะไรอย่างเงี้ย
ครับ น่ารักผมชอบเวลาแบบพ่อแม่อะไรแบบว่าคอยเป็นห่วงกันนี่หนังสือ นี่เดี๋ยวเซ็นให้ด้วยได้ไหม
ใช่
เนี่ยสติเนี่ยสตินี่ควรอยู่กับผมนะ
ใช่
อาจารย์เคยน้อยใจบ้างไหม
น้อยใจเรื่องอะไร
ทุกสิ่งทุกอย่างไอ้ดาบงนามาขอประกาศหน่อย
อ๋อไม่รู้สึกน้อยใจกูรู้สึกยิ่งโดนด่ายิ่งสู้มึงด่ากูมากูก็ฟัดกลับเลยนะกูหมาบ้านะกูบอกก่อนนะ
จริงเหรอ
จริงกูฟัดหมดกูฟัดเละหมดอะ
ขอโทษนะ ถ้าสมมุติเราเปลี่ยนเป็นสุนัขเปลี่ยนเป็นหมาเนี่ยอาจารย์คิดว่าอาจารย์เป็นอะไร เป็นหมาพันธุ์ไหน
กูว่าน่าจะล็อตไปเลยนะ กูกัดไม่ปล่อยนะกูบอกให้นะ
งั้นผมก็หลัง
กูกัดกูจมเขี้ยวนะ
งั้นถ้าอาจารย์เป็นรอตไวเลอร์ผมก็หลังอานอ่ะ ผมก็หลังอานไม่งั้นก็บางแก้วอ่ะได้หมดอ่ะ
<laughs>
คือเปรียบขนาดนั้นเลย
ได้เลย
ก็คือใครกัดมาใส่หมด
กูฟัดหมด ได้กูสู้ตาย
ไม่สนว่าเอ้ยต้องมีเมตตาปราศัย
ไม่สน เมตตาเราเมตตาไงเราจึงกัดมันไงให้มันหยุดไงให้มันหยุดเห่าหอนกัดชาวบ้านเขา
ครับ
เพราะว่าอะไรโทษภัยมันก็จะเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายมหาศาล
แล้วในชีวิตอาจารย์เคยเสียใจอะไรมากที่สุด
ก็เคยพูดไปในรายการหนึ่งนะบอกว่าสิ่งที่เสียใจที่สุดคือการเป็นหนี้ทำให้เราเลยยังไม่ได้บวชนี่แหละคือสิ่งที่เสียใจที่สุด ปากกาทองมานะ
ปากกาทองมานะเดี๋ยวเซ็นในรายการนั่นคือสิ่งที่อาจารย์เสียใจมากที่สุด
ใช่เพราะทำให้เราไม่ได้บวชในครั้งนั้นเนี่ยก็มีนะมีบางคนมาแบบไปแบบตัดต่อเอาครั้งก่อนหน้านี้ว่าอาจารย์ขายเครื่องรางของขลังสมัยก่อนแล้วบอกว่าจะเก็บเงินไปบวช
ครับ
แล้วมันก็ไปตัดภาพเก่ามาแล้วเอามาประจานอาจารย์บอกว่า ไหนบอกว่าจะบวชตั้งนานแล้วทำไมไม่บวชสักทีนี่แสดงว่าสันดานไม่ได้ฟังเลยก่อนหน้านี้อาจารย์ก็บอกแล้วนะว่าเราจะไปบวชเนี่ยไปบวชไม่ได้เพราะอะไรเราไปอยู่เป็นผ้าขาว7 วันแล้วเราเป็นหนี้ก็เลยกลับมามันไม่ได้เข้าใจหอกไม่ได้เข้าใจเหวอะไรเลย
อุ๊ยคนนี้คนใหม่ คนนี้
เก่าแล้วแต่มันไม่เคยมา
ทำไมเธอไม่มาเธอสวยขนาดนี้ทำไมเธอไม่มา
จากเชียงใหม่ทำไมไม่มีปากกาเล็กเหรอ อ้าวมันมีอันเดียวเหรอมันมีตั้งไม่รู้กี่อัน
มันไปอันใหญ่ก็ได้ มานี่เข้ามาได้
โอ้
เข้ามาได้
<laughs> แหมมึงนี่นะ
เข้ามาได้หนูเจ้าหนูเข้ามาเจ้า
ผู้ภาษาเหนือจ้า
หนูเจ้าหนูมาหาอายลูก
คนเหนือ
หนูเข้ามาได้ลูก
เอ้ยเราเป็นคนเหนือป่ะ
คนเหนือเจ้า
แล้วมันไม่คุยกับเขาหรอภาษาเหนือ
ก็เนี่ยคนเหนือไอ้เป็นคนเหนือน้อง คนบ้านไหน ไอ้คนเชียงใหม่ หนูคนบ้านไหนลูก โอ้น้องหอยมาเข้ามาโอ้
<laughs>
มาได้เลยคนนี้หนูมาอยู่เป็นลูกศิษย์อาจารย์ได้ลูก
หนูก็เหนือ
ฮะ
หนูก็เหนือ
เหนือตีนกูเนี่ยสัตว์
แหม มาสองมาตรฐาน
สอนหนูเป็นคนเหนือกับเจ้าแล้วหนูมาปะอาจารย์ได้
เออ ช่วงนั้นอยู่ที่บ้านแล้วก็
โอ้อู้เหนือน่ะ เป็นคนเหนืออู้เหนือกับเจ้า
คือ
เซ็นเลยไหม
จะเขาว่าจะอะไรดีเนาะเป็นช่วงที่น้องได้อยู่ที่บ้านเจ้าแล้วก็มีโอกาสเนาะมันมาได้ไปไหนเจอโลกภายนอกเนาะ
ครับ ครับ อืม
เจอความทุกข์อะไรมากๆอย่างเงี้ยค่ะพอ
อืมอืม
มาจับพลัดจับผลูแล้วก็ดู พอแล้วตอนแรกอะก็ดูว่าเออก็ตลกดีนะก็เลื่อนผ่านเลยไม่ได้สนใจอะไรพอหลังๆมารู้สึกว่าเอ้ย
อืมอืม อืม
มันโอเคอ่ะมันรู้สึกว่าทำให้เรา
ตรงได้หลายๆสิ่งหลายๆอย่าง
แบบ ใช่ใช่ค่ะก็เลยแบบว่าติดตาม เริ่มเข้ากลุ่มข่าวสารเริ่มมีการร่วมทำบุญกับอาจารย์มาเรื่อยๆติดตามบรรยากาศอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
แล้วก็มาจับพลัดตรงที่ งาน สัชายะค่ะที่อาจารย์บอกว่าจัดได้แค่ ปีเดียวก็เลย
ครับ
ดิ้นรนมา <laughs> จากเชียงใหม่
อ่ะโอเคก็ชื่นชอบอาจารย์ก็มานี่ตัว
แม่นเจ้าก็คือรู้สึกว่าทำเพื่ออยากเป็นคนที่ดีขึ้นใน
นะเจ้าโอเค โอเคยินดีต้อนรับนะเจ้า
ฮัลโหลค่ะพี่กันจอมพลังค่ะเข้ามาเลยค่ะเหมือนมีคนกำลังบูลลี่กันอยู่
โอเคขอบคุณมากครับน้องโอเค อาจารย์นะหลายๆคนถามว่าเฮ้ยเสียงเป็นอะไรเดี๋ยวตอนนี้ทีมงานกำลังแก้ให้อยู่นะใจเย็นๆนะทุกคนเสียงใจเย็นใจเย็นใจเย็นบางครั้งอาจจะมีผิดพลาดกันได้แต่ว่าเราก็จะไปเรื่อยๆนะครับผมรายการของเราไม่ได้ใหญ่อะไรมากอยากให้ทุกคนเห็นมีนิดนี่กล้องนิดๆหน่อยๆนะฮะดูซิอาจารย์ไวเลสอาจารย์เนี่ยยัง3ตัวเลยตอนนี้ อันนี้กูจะหยิบกินแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยมันก็ <laughs> นี่เหมือนเม็ดฟูเหลือเกินนะฮะนี่นะครับอาจารย์แปลว่า น้องๆที่ตามอาจารย์มาเนี่ยลูกศิษย์เนี่ยก็คือ เมื่อก่อนเนี่ยอาจจะมีทุกข์ หลังจากที่อาจารย์ได้ดูได้อะไรได้ดูอาจารย์เนี่ยแล้วก็ปลงมาเรื่อยๆนะอาจารย์นะอาจารย์อ่ะเซ็นก่อนอาจารย์เซ็นผมเลยบอกว่าให้ลูกศิษย์สุดที่รักที่สุดในโลก
ขอไอ้ฝาไอ้นั่นหน่อยไอ้สีต้องเงินเงินนะจะมากดสีออก
ฝัน
นั่นแหละนั่นแหละ
อ่ะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอ่ะเปลี่ยนไมค์ให้แล้วอ่ะนี่อ่ะเปลี่ยนไมค์แล้วทุกคนเปลี่ยนไมค์ให้แล้วนะ เปลี่ยนไมค์ให้แล้วนะอย่าว่ากันนะใจเย็นนะครับอาจารย์ฝานี่ใช่ไหม
ก็นั่นแหละเอามา
อาจารย์ระวังลองบาปโอเคเสียงดียังเสียงดีนะทุกคน เสียงดีหรือยังครับเสียงดีแล้วนะ เออ